สวัสดีครับ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวของข้อมูลเนี่ยเราเคยได้ยินตั้งแต่ยุคผู้ว่า Big Data ใช่ไหมครับและที่สุดเราก็มาเห็นในช่วงที่ก่อนเกิดโควิด แล้วก็ช่วงของโควิด ปรากฏว่าข้อมูลต่างๆ ที่ใช้กันอยู่ทั่วโลกรวมถึงเรากันด้วยเนี่ยผ่านระบบมือถือเนี่ยมันกลายเป็นทรัพย์สินมหัศจรรย์อย่างหนึ่งที่เพิ่งค้นพบขึ้นมาตรงนี้แล้วครับรู้ไหมครับว่าค้นพบอะไร เรื่องนี้น่าคุยนะครับผมอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐพงศ์พันธ์น้อยครับท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาการวางแผนภาคและเมือง คณะสถาปัตยกรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยใน BTimes ครับสวัสดีครับอาจารย์ณัฐพงศ์ครับ
สวัสดีครับคุณบัญชาครับ
ครับ ผมพูดก็คงจะไม่ได้ผิดเพี้ยนไปจากก่อนหน้านี้ที่เราพูดถึงเรื่องของ Big Data กันใช่ไหมครับ
ครับผม
ตอนนี้ที่มาเจอกับอาจารย์เนี่ยอาจารย์ได้เข้ามาทำโครงการหนึ่งที่ไปนำเอาข้อมูล
ครับ
มาทำให้เกิดประโยชน์อะไรตรงนี้ครับ
ครับ โครงการที่เราทำนะครับชื่อโครงการว่า Tapping the Untapped นะครับเป็นโครงการที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยร่วมมือกับบริษัท ดีแทค นะครับในการที่จะเอาข้อมูลที่เราเรียกว่า Mobility Data นะครับมาใช้ประโยชน์เพื่อการออกแบบนโยบายสาธารณะครับ Mobility Data เนี่ยชื่อตามชื่อเลยครับคือมันเป็นข้อมูลของการเคลื่อนไหวข้อมูลของการเดินทางของผู้คนครับ
อ๋อครับ
ซึ่งแต่ดั้งแต่เดิมเนี่ยตั้งแต่ยุคก่อน Big Data เนี่ย
ครับ
เรามีการเก็บข้อมูลเหล่านี้เพื่อเอามาใช้ในการวางแผนนโยบายสาธารณะต่างๆอยู่แล้วครับ
ครับ
ตัวอย่างเช่นข้อมูลในเรื่องของการเดินทางของคนเราจะมีการตั้งด่านผมคิดว่าคุณบัญชาคงเคยเห็นที่จะมีคนนั่งตามถนนแล้วนั่งกดนั่งจดนั่งกดนะครับ
จด นั่งจดนั่งกดแล้วก็มีตัวติ๊กเกอร์เคาน์เตอร์ใช่ไหมฮะอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับแต่ก่อนยุคสมัยที่ระบบ ICT เราจะพัฒนาขึ้นเนี่ยครับเราเก็บข้อมูลโดยใช้มนุษย์เก็บ
ครับ ใช่
ก็มีข้อจำกัดในการที่เราจะดูทั้งในเรื่องของปริมาณทั้งในเรื่องของรายละเอียดของข้อมูล
ครับ
แต่หลังจากที่เราพัฒนาระบบ ICT ขึ้นนะครับเราเก็บข้อมูลการเคลื่อนไหวการเดินทางเนี่ยได้หลายรูปแบบด้วยกัน แต่คราวนี้ครับแตกต่างไปจากเรื่องที่ผมพูดเมื่อสักครู่
อ๋อ ครับ ยังไงฮะอาจารย์
เราใช้ข้อมูลการใช้ประโยชน์โทรศัพท์มือถือของผู้ใช้ของ ดีแทค นะครับซึ่งทาง ดีแทค เองเนี่ยได้ขอ consent แล้วก็ดำเนินการตามกฎหมาย PDPA ทุกประการนะครับในการที่เราจะเอาข้อมูลการใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยมาวิเคราะห์
ครับ
mobility เป็น mobility data
อ๋อ
นะครับ ข้อมูลนี้หมายถึงว่าจริงๆแล้วในการใช้โทรศัพท์มือถือของเราครับตลอดเวลาเนี่ยโทรศัพท์มือถือเราจะลิงก์อยู่กับเสาสัญญาณ
ครับ อ่าฮะ เสาสัญญาณใช่
ซึ่งเสาสัญญาณเนี่ยก็จะมีระยะการให้บริการอยู่ที่ประมาณ800ถึงประมาณ2กิโลซึ่งแต่ก็จะแตกต่างกันไปตามแต่ละพื้นที่นะครับ
ครับ
พอเราเดินทางไปเรื่อยๆเนี่ย
อ่าฮะ
ตัวเสาสัญญาณที่ contact อยู่กับมือถือของเราครับก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันก็เป็นการเคลื่อนไหวอีกรูปแบบหนึ่ง
มือถือเรา อ๋อ ใช่ใช่ครับ
ถูกไหมครับเป็นการเคลื่อนไหวอีกรูปแบบหนึ่งเราเอาข้อมูลตัวนี้มาดูว่าการเคลื่อนไหวของคน
อ๋อ อ่าฮะ ครับ
การเคลื่อนไหวของผู้ใช้โทรศัพท์มือถือนั้นเป็นอย่างไรเราก็เลยมาโฟกัสว่าเอาล่ะ
ครับ
Mobility Data กับการเดินทางของนักท่องเที่ยว
อืมฮึ อืม
เราจะเห็นข้อมูลอะไรแล้วนำมาใช้ในการที่จะออกแบบนโยบายสาธารณะได้อย่างไรบ้างครับ
อืม อ๋อตอนนั้นก็คือเรียกว่าจากวิกฤตของโรคระบาดตรงนั้นเนี่ยมันเลยกลายเป็นโอกาสในการทำโครงการนี้
ครับผมชอบที่คุณบัญชาพูดเมื่อสักครู่มากๆเลยว่ามันเป็นวิกฤตคือโอกาส
ครับ อื
คือจริงๆแล้วเนี่ยการท่องเที่ยวของประเทศไทยของเราเนี่ยมีข้อจำกัดหรือมี
ครับ
challenge ในตัวเองตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วครับ
ใช่
ข้อแรกเลยก็คือว่าการกระจุกตัวของนักท่องเที่ยวในเพียงแค่บางจังหวัดบางส่วนบางเมืองเท่านั้น
ครับ
ซึ่งสิ่งนี้นำมาสู่ปัญหาหลาย ๆ เรื่องด้วยกันหนึ่งสิ่งที่เรียกว่า over tourism
ใช่
เรามีแหล่งท่องเที่ยวทั้งวัฒนธรรมและธรรมชาติเนี่ยอยู่มากมาย
ครับ
แต่นักท่องเที่ยวเนี่ยโดยตามสถิติแล้วกระจุกตัวอยู่เพียงไม่กี่จังหวัดครับ สิ่งนี้ทำให้ตั้งแต่ก่อนมีโควิดเนี่ยประเทศไทยของเราพยายามทำนโยบายที่เรียกว่าการท่องเที่ยวเมืองรอง
ครับ
ตอนโควิดเนี่ยเราเลยมองว่าอ่ะเมื่อทุกอย่างสงบอยู่
อือฮึ
ทุกอย่างยังต้องมาคิดว่าเราจะ recover ยังไง
ใช่
เราเอาจุดที่เราจะ recover ยังไงเนี่ยมาคิดต่อไหมว่าเราจะทำการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
ครับ อา
ในประเทศไทยของเราได้อย่างไร เราจะกระจายรายได้ สร้างสิ่งที่เรียกว่าการท่องเที่ยวคุณค่าสูง
อา อ๋อ
การท่องเที่ยวที่สร้างทั้งมูลค่า
ครับ
ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม
ครับ
แล้วก็กระจายรายได้ไปสู่ท้องถิ่นไปสู่ผู้ประกอบการรายย่อยให้มากยิ่งขึ้นเนี่ย
อะฮะ
เราจะทำได้อย่างไร เราเลยเริ่มต้นโครงการนี้ขึ้นมาครับ
อา ครับเพราะฉะนั้นก็ชัดเลยว่าแน่นอนเราต้องการให้ท่องเที่ยวต่อไปมีคุณภาพ แล้วก็กระจายรายได้สู่ชุมชน สร้างเมืองรองที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเอาละให้เติบโตเท่าเทียมเป็นเมืองหลักได้ไหมในแง่การท่องเที่ยวนะฮะ
ครับ
ตรงนี้อาจารย์วางขอบเขตการเข้าไปหาข้อมูลและทำโครงการนี้ยังไงครับ
ครับ คืออยากเรียนว่าเราไม่ได้มองว่าเมืองรองทุกเมืองจะต้องเป็นเมืองหลักของการท่องเที่ยว
ครับ
แต่เราคิดว่าเมืองทุกเมืองเนี่ยล้วนแต่มีศักยภาพที่ไม่เหมือนกัน
อะฮะอืม
ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วประเด็นสำคัญของการทำโครงการนี้คือการที่รู้ว่า
ฮะ
เมืองรองแต่ละเมืองเนี่ยมีศักยภาพในด้านใด
อือฮึ อืม อืม
เพื่อให้เมืองรองแต่ละเมืองตัดสินใจได้ถูกต้องว่า
อืม
ถ้าฉันต้องทำแคมเปญการท่องเที่ยว
ครับ
พัฒนาแหล่งท่องเที่ยว
อะฮะ
ร่วมสร้างความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย
อะฮะ
จะวางยุทธศาสตร์ในการพัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัดตัวเองอย่างไรเนี่ย
อา
น่าจะเป็นประเด็นสำคัญของโครงการนี้ครับ
ครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ต้องรู้แล้วล่ะว่าเมืองรองที่จะไปทำแล้วจะทำยังไงไอ้ตรงนี้น่าสนใจมากอาจารย์ลองเล่าให้ฟังดิครับ
ถูกครับ ครับ แต่เราเริ่มต้นจริงๆ challenge ของเราเนี่ยเริ่มมาจากทุกคนจะถามกันหมดว่ารู้ได้ยังไงว่าคนใช้มือถือคนไหนคือนักท่องเที่ยว
นั่นสิ
ถูกไหมครับนี่คือ challenge สำคัญของเราเลย
อันนี้เรื่องใหญ่เลยอะ
อันนี้ต้องขอบคุณทาง ดีแทค ครับผม
ครับ
เนื่องจากว่าข้อมูลของโทรศัพท์มือถือเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บข้อมูลในเรื่องของการใช้โทรศัพท์มือถืออยู่ได้ตลอดเวลา
ครับ
นะครับ 24 ชั่วโมง
จริง
ในช่วงตั้งแต่วันธรรมดาจนถึงวันหยุดเลย 7 วันต่อสัปดาห์เนี่ยเราทำได้ตลอดถูกไหมครับ
ครับ
อันดับแรกเลยครับทาง ดีแทค เนี่ยก็กรุณาที่จะเริ่มวิเคราะห์นะครับเฉพาะของผู้ที่ให้ consent กับเราเนี่ยนะครับดูว่าในช่วงวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย
อา อืม
กลางวันเขาอยู่ที่ไหนเป็นหลัก กลางคืนเขาใช้โทรศัพท์มือถืออยู่ที่ไหนเป็นหลัก
อืม
เรา identify พื้นที่ที่ผู้ใช้โทรศัพท์มือถืออยู่ในเวลากลางคืนเนี่ยเป็น home town
อา
แล้วในเวลากลางวันเนี่ยใครอยู่ตรงไหนกันเป็นพิเศษเนี่ยตรงนั้นเราเรียกว่าเป็นworking place
อา
ของแต่ละท่าน
ครับ
นะครับงั้นจันทร์ถึงศุกร์ใครอยู่ที่ไหนเราจะรู้ว่านี่เป็นหน่วยจังหวัดนะครับอยู่ในจังหวัดไหนเนี่ยเราจะทราบได้
อา ครับ
เราเลือกเฉพาะข้อมูลที่ วันหยุด
อืม
ประกอบด้วยเสาร์อาทิตย์
ครับ
วันหยุดที่เป็น long weekend
ครับ
แล้วก็เป็นวันหยุดที่เป็น long vacation ในวันหยุดคนที่เดินทางออกจากบ้านของตัวเองไปที่อื่น
ครับ
เรา identify ว่าเขาคือนักท่องเที่ยวก่อนอันดับแรก ทีนี้ถ้าเกิดคนคนนี้เดินทางออกไปแล้วกลับมายังบ้านของตัวเอง ภายใน 24 ชั่วโมง
ถือว่า
เราเรียกว่าเป็นนักท่องเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับ แต่ถ้าภายใน
อ๋อ
24 ชั่วโมง
ครับ
คุณเดินทางออกไปแล้ว คุณไม่กลับมาที่ถิ่นที่อยู่ของคุณ
ครับ
คุณไปค้างที่อื่น
อืม
เราเรียกว่าเป็นนักท่องเที่ยวแบบพักค้างครับผมต้องเรียนคุณบัญชาอย่างนี้ครับว่าในประเทศไทยของเราเองเนี่ยมีการเก็บข้อมูลนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว
พัก ครับ อือฮึ
โดยกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
ครับ
นะครับ โดยวิธีการเก็บเนี่ยผลของมันก็จะใช้วิธีการสัมภาษณ์หรือใช้วิธีการเก็บด้วย
อืม
questionnaire
ครับ
นะครับซึ่งมีการดำเนินการทุกเดือนในทุกจังหวัดของประเทศไทยของเรา
อือฮึ
แต่พอเราใช้ mobility data ครับ
ครับ
เราเห็นข้อมูลอันดับแรกเลยครับเราเห็นข้อมูลรายชั่วโมง
อืม
2 ก็คือว่าเราเห็นข้อมูลตอนนี้เล็กสุดเราทำได้ถึงรายตำบล
อืม
นอกจากนั้นแล้วครับ เราได้ข้อมูลทั้ง destination และ origin
โอ้โฮ
ถูกไหมครับ เรารู้ว่าเขาเดินทางออกจากที่ไหน
ไปที่ไหน
แล้วไปไหน
อา
นอกจากนั้นแล้วครับ
ครับ
เรายังไม่ได้จับเก็บข้อมูลได้เฉพาะใน origin แบบที่เดียวเช่น
อือฮึ
ที่ผ่านมาคือใครมาเที่ยวภูเก็ตบ้าง
เออ
เราก็เก็บที่ภูเก็ตได้ถูกไหมครับตาม
ใช่ครับ
วิธีโดย
โดยทั่วๆไป
ทั่วๆไป
อา
แต่ว่าวิธีการนี้เรารู้ได้ด้วยว่าคนไปภูเก็ต
แล้ว
แล้วไปไหนต่อทำให้เราเห็นกลุ่มจังหวัดที่ควรจะจับมือกัน
เออ
และพัฒนาเป็นเหมือนคลัสเตอร์การท่องเที่ยว
อ๋อ
ได้ด้วยจากข้อมูลตัวนี้ ข้อมูลนี้
อะฮะ
มีอานุภาพถึงขนาดที่ทำให้เราสามารถจะวัดได้ด้วยว่า
อือฮึ
สมมุติว่าจังหวัดจังหวัดหนึ่งจัดคอนเสิร์ต
ครับ เออ
ขึ้นมา
อา
การจัดคอนเสิร์ตนั้น
อือฮึ
ส่งผลให้เราสามารถจะดึงดูดนักท่องเที่ยวแบบไปกลับเพิ่มขึ้นได้กี่เปอร์เซ็นต์
อือฮึ
พักค้างได้กี่เปอร์เซ็นต์เมื่อคนมาที่คอนเสิร์ตนี้แล้ว
อืม ครับ
เขาอยู่ในจังหวัดนั้นต่อไปอีกกี่วัน
อือฮ
แล้วไปไหนต่อ
ึ อืม
แล้วแถมเรายังรู้ได้ด้วยครับว่าคนที่จัดการจัดคอนเสิร์ตเนี่ยดึงดูดคนกลุ่มไหนมาบ้างเป็นเด็ก
ครับ อะฮะ อืม
เป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้สูงอายุ
อะฮะ
มาหรือเปล่าเนี่ยเราสามารถจะดูได้ด้วย
โอ้โฮ
ดังนั้นข้อมูลนี้ครับ
เออ
จึงไม่เพียงแต่จะเป็นข้อมูลตั้งต้น
ครับ
ที่ทำให้เราวางแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาการท่องเที่ยวของแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดในเชิงรายละเอียด
อืม ครับ
และเป็นในเรื่องแบบ tailor-made เหมาะสมกับแต่ละพื้นที่ได้ด้วยเนี่ย
อะฮะ ครับครับ
เรายังใช้ข้อมูลนี้ในการ evaluate
ครับ
การประเมินผล
อือฮึ
นโยบายที่เราได้กระทำเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยว่า
อา
เราทำแล้วได้ผลมากน้อยแค่ไหนครับไม่เพียงแค่นั้นครับ
อา
สมมติว่าจังหวัดจังหวัดหนึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยข้อจำกัดสูงสุดเลยของการส่งเสริมการท่องเที่ยวคุณภาพสูง
ครับ
คุณค่าสูงที่เราอยากจะดึงดูดนักท่องเที่ยวคุณภาพมาเช่นเป็นชาวต่างชาติ
อะฮะ อืม
คือการไม่มีขนส่งมวลชน ทีนี้ถ้าแต่ละจังหวัดทราบว่า
อะฮะ
ในช่วงวันหยุด
อา
นักท่องเที่ยวกระจุกตัวอยู่ที่ไหนบ้าง
เออ
การลงทุนทำระบบขนส่งมวลชนแบบเฉพาะกิจ
อะฮะ
ที่เชื่อมโยงพื้นที่ท่องเที่ยวต่างๆ
ครับ
เราอาจจะเพิ่มหรือลดเที่ยวในแต่
อืม
ละเวลา
ถูก
ตามจำนวนการกระจุกตัวของประชากร
อะฮะ
มันทำให้แต่ละเมืองเนี่ยออกแบบนโยบายที่เราจะไปลงทุนทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นมันเป็นการจัดการเตรียมโครงสร้างพื้นฐาน
เรื่อง อือฮึ ครับ
ที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นและการพัฒนาการท่องเที่ยวในแต่ละพื้นที่ได้อย่างเหมาะสม
อืม
กับศักยภาพหรือสภาพการท่องเที่ยวในพื้นที่นั้นได้มากยิ่งขึ้น
จากข้อมูลของอาจารย์นี้ครับทำให้เราเห็นว่าเมืองนี้และในรัศมีการท่องเที่ยวแบบนี้หรือจะต่อออกไปอีกเนี่ยนะครับในเมืองไทยเนี่ยนะฮะจากโครงการนี้พบแล้วใช่ไหมครับว่าเมืองไหนอะไรยังไงฮะ
ใช่ครับใช่ครับเนื่องจากเราใช้
ครับ
Mobility Data
ครับ
เราเลยเอาพฤติกรรมการเดินทางท่องเที่ยวของคนเนี่ยขึ้นมาเป็นดัชนีในการวัดศักยภาพของแต่ละเมืองครับ
ครับ
เราทำอยู่ขึ้นมา3ดัชนีด้วยกัน
อะฮะ
ดัชนีที่1ก็คือการท่องเที่ยวแบบไปกลับ2คือเรามองเรื่องการท่องเที่ยวแบบพักค้างนะครับแล้ว3คือการท่องเที่ยวแบบกลุ่มจังหวัดนะครับเรามาดูกันว่าการท่องเที่ยวที่คนไปเที่ยวพร้อมๆกันใน1ทริปเนี่ยไปเที่ยวหลายๆจังหวัดเนี่ย
อ๋อ ครับ อะฮะ
มันมีการกระจุกตัวอยู่ในกลุ่มจังหวัดไหนบ้าง
ก็เนี่ยฮะเพราะฉะนั้นจาก3ตัวชี้วัดเนี่ยเราเห็นตอนนี้โอ้โหเราชัดเลยนะประเทศไทยพฤติกรรมการเที่ยวแบบไหนยังไงเนี่ยนะฮะสามารถจะทำงานร่วมกันยังไงบ้างครับในแต่ละภาครัฐเอกชนชุมชนท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
โหเป็นคำถามที่ผมคิดว่าทางเราในฐานะผู้ทำโครงการนี้ครับจริงๆแล้วอยากจะชวนทุกท่านเนี่ยมาร่วมมือกันในการผลักดันเรื่องนี้ครับ
ครับ อืม
เราพบว่าในลักษณะของการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านการท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่หน่วยงานภาครัฐส่วนกลาง
อืม อือฮึ
หน่วยงานภาครัฐส่วนท้องถิ่น
ครับ
ผู้ประกอบการเอกชนทั้งรายใหญ่รายย่อย
อือฮึ
รวมถึงพี่น้องประชาชนทั้งเกษตรกรและก็ประชาชนในพื้นที่เนี่ย
อืม อืม
ถ้าเราร่วมมือกัน
ครับ
เราสามารถจะสร้างทางออกใหม่ๆ
อะฮะ
ที่เหมาะสมกับบริบทของประเทศไทย
อ๋อ
และเหมาะสมกับบริบทของท้องถิ่นต่างๆ
ครับ
ในการสร้างเศรษฐกิจท้องถิ่นจากการท่องเที่ยวได้ด้วยครับตัวอย่างเช่นททท.หรือกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
อ๋อ เอ ครับ
เรารู้ว่าอ๋อนี่คือคลัสเตอร์
อืม
ที่ถ้าคนไปเที่ยวแล้วเนี่ยมีแนวโน้มที่จะไปเที่ยวร่วมกัน
อืม อะฮะ
เราอาจจะทำนโยบายในการส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบกลุ่มจังหวัด ขึ้นมา
อืมครับ
ทำ story ว่าตัวอย่างเช่นการท่องเที่ยววิถีชีวิตลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
อานี่มี story แล้วอาครับ
มี story แล้วครับเอาเริ่มตั้งแต่ปทุมธานีขึ้นมาก็ได้ฮะไปอยุธยา
ครับ อะฮะ
อ่างทองสิงห์บุรีเนี่ยครับ
ครับอ๋ออย่างงี้เลย
ลักษณะการทำนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวในลักษณะแบบเป็นกลุ่มจังหวัดเนี่ยผมคิดว่าหน่วยงานภาครัฐส่วนกลางเนี่ยสามารถจะส่งเสริมได้
ครับ อืมครับ
นอกจากนั้นแล้วท้องถิ่นนะครับ
ครับ อือฮึ
ตัวอย่างเช่นจังหวัดที่สามารถจะรวมตัวกันเป็นกลุ่มได้เนี่ย
อือฮึ
จริงๆแล้วสามารถจะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานตัวอย่างเช่นการเดินทาง
อืม ครับอืม
เช่น พัทลุงตอนนี้เรามีคลัสเตอร์การท่องเที่ยวทะเลสาบสงขลาอยู่
อื
นะครับ
ม
พัทลุงสงขลานครศรีธรรมราช
อะฮะ อา
เดินทางเชื่อมสนามบินต่างๆนะครับแล้วก็ไปยังแหล่งท่องเที่ยวต่างๆด้วยระบบขนส่งมวลชน
ครับ
ที่3จังหวัดร่วมมือกันลงทุนอย่างนี้เป็นต้นในมุมกลับกันถ้าเราเป็นผู้ประกอบการรายย่อยเป็นชุมชน
อะฮะ อื
สิ่งหนึ่งก็คือเราจะมองออกว่าจากข้อมูลนะครับซึ่งตอนนี้โชคดีที่ทาง
ครับ
ดีแทค เนี่ย
อืม
เปิดเผยข้อมูลนี้ผ่านสิ่งที่เรียกว่า dashboard นะครับ
อืมฮะ
ท้องถิ่นต่างๆ สามารถจะเข้าไป search ดูได้ถึงในระดับตำบล
อะฮะ โอ
ว่าเอาละท้องถิ่นของคุณตอนนี้
้ ครับ
มีใครมีนักท่องเที่ยวมาจากไหน
อือฮึ
มีกลุ่มอายุประมาณไหนอยู่ในช่วงเวลาไหนในท้องถิ่นของคุณ
อือฮึ อือฮึ อ
ข้อมูลืนี้
ม
อาจจะช่วยให้คุณสามารถจะตัดสินใจได้ว่า
ครับ
คุณจะออกแบบการค้า
เออ
บริการหรือสินค้าอะไร
ครับ อะฮะ
ที่จะตรงตามโจทย์เหล่านั้น
โอ
มันช่ว้ย empower ครับช่วยสร้างพลังให้กับ
ใช่ อะฮะ
ผู้ประกอบการทั้งรายย่อย
อะฮะ
ภาคประชาชนท้องถิ่นชุมชนที่มีของดีอยู่ในมือเนี่ย
ครับ
สามารถจะมาประยุกต์ใช้
อือฮึ
ออกแบบเป็นผลิตภัณฑ์ทางการท่องเที่ยว
อืม
ที่ตอบโจทย์ทั้งศักยภาพของตัวเองและความต้องการของนักท่องเที่ยวได้มากยิ่งขึ้นครับ
โอ้โหนี่มันตอบโจทย์ตั้งแต่บนลงล่างเลยนะฮะแล้วก็ทั้งแนวกว้างทั้งหมดเลยนะฮะน่าสนใจโครงการนี้มากเลยนะครับทีนี้ จากนี้แหละครับ แน่นอนทำมาแล้วในอนาคตเนี่ยด้วยเหตุการณ์สถานการณ์ความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกการเปลี่ยนแปลงต่างๆเราไม่รู้เลยครับว่าอนาคตอาจจะมีโรคระบาดชนิดใหม่เกิดขึ้นอีกหรือเปล่าเนี่ยนะครับ คุณค่าของโครงการนี้เราสามารถมองต่อไปในอนาคตเนี่ยได้กี่มิติและจะทำอะไรต่อได้บ้าง
ครับผมว่าเป็นคำถามสำคัญที่จริงๆแล้วผมอยากจะเชิญชวนทั้งผู้ให้บริการโทรศัพท์ ทุกค่ายรวมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนนะครับในการที่จะเอาข้อมูล
นะฮะ
Mobility Data เนี่ย
ครับ
มาใช้ในการออกแบบนโยบายสาธารณะเพื่อตอบรับสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตสิ่งเหล่านี้เราสามารถจะวิเคราะห์ได้จาก
อืม
Mobility Data ครับว่า
โอ้
คนอาศัยอยู่ที่ไหน
ครับอืม
พอคนอาศัยอยู่ที่ไหนตรงไหนที่เราควรจะทำธุรกิจหรือรัฐควรจะเปิดสนับสนุนให้เกิดทำ
อา
co-working space หรือ satellite office
อา
ในบริเวณพื้นที่ชานเมือง
อา
เพื่อจะลดการเดินทางเข้าสู่เมืองชั้นในลักษณะแบบนี้ครับ Mobility Data ยังเปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้เห็นสถานการณ์ในสังคมและเอาสถานการณ์นั้นมาออกแบบเป็นสินค้าบริการหรือนโยบายสาธารณะ
อะฮะ
ที่ช่วยให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้น
ครับ
ทั้งในแง่ของเมื่อสักครู่การทำงานถูกไหมครับ
ใช่
สาธารณสุข
สาธารณสุข
ผู้สูงอายุอยู่ที่ไหน
อืม
เราจะให้บริการผู้สูงอายุอย่างไร
ครับ
การเดินทางด้วยระบบขนส่งมวลชนตรงไหนเราควรจะเริ่มมีการให้บริการขนส่งมวลชนแบบ
อา
on demand มากยิ่งขึ้น
เออ
พื้นที่สาธารณะที่มีคนกระจุกตัวเยอะๆตรงไหนเราจะไปทำพื้นที่สาธารณะกันดี
ครับ อืม
สิ่งเหล่านี้ Mobility Data สามารถจะช่วยให้เราเห็นสถานการณ์
อา
แล้วผมคิดว่า step ต่อไปเมื่อเราเห็นสถานการณ์แล้ว
ครับ
การร่วมกัน co-create
เออ
นโยบายสินค้าบริการ
อือฮึ
ที่ช่วยให้ชีวิตของประชาชนชาวไทยของเราดีขึ้นเนี่ยเป็น step ต่อไปที่เราคาดหวังจะเห็นครับ
อา อืม ครับขอบคุณอาจารย์อย่างสูงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณคุณบัญชามากๆครับ
ครับน่าสนใจทีเดียวนะครับนี่แหละครับคำว่าข้อมูลเคลื่อนที่เนี่ยมันกลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์สำหรับชีวิตมนุษย์ของเราไปแล้วนะครับและนี่ก็คือ BTimes ครับ